เป็นหินแร่
เมื่อพูดถึงเชียงคาน นักท่องเที่ยวทั่วไปมักนึกถึงถนนคนเดินริมแม่น้ำโขง ร้านกาแฟสวยเก๋ ร้านค้าวินเทจ
สบายดี
ไม่มากคนที่จะรู้ว่าเชียงคานยังมีสิ่งน่าสนใจอีกมาก นอกจากถนนคนเดินในยามค่ำคืนและแก่งคุดคู้ เชียงคานมีกลุ่มประมงที่จับปลาหาเลี้ยงชีพมาแต่ดั้งเดิม ทุกวันนี้ขยับมาบริการพานักท่องเที่ยวชมแม่น้ำโขง
ไปเบิ่งธรรมชาติของน้ำโขงครับ ทิวทัศน์ ทิวทัศน์ของน้ำโขง แล้วก็มีมีไทบ้านหาอยู่หากินหาปูหาปลาตามริมฝั่งตลอดทางครับ
มีบริการนวดซึ่งหาที่ไหนไม่มีเหมือน ด้วยหมอนวดที่ใช้วิชานวดหลายแขนงมาผสมผสานอย่างผู้รู้ลึก กระทั่งกลายมาเป็นศาสตร์นวดเฉพาะของตัวเอง
นวดของไทยเลยนะ มีสามอย่าง สบาย โปร่งโล่งสามอย่าง ที่เขานวดกันแค่สบาย เพราะว่าบางบางเทื่อเขาคืออันสูตรให้สูตรมันเนาะอันนี้สูตรตำราไทยเลย อันนี้แต่ไทยเลยแท้ๆได้อีพ่ออีแม่ซ่อนเฮาเด้
มีลอยผาศาสตร์หรือลอยเคราะห์เพื่อความเป็นสิริมงคล นักท่องเที่ยวที่มาเชียงคานหากได้ลอยผาสาทที่งดงามจะได้มีขวัญและพลังใจต่อไป
อันนี้ก็ดอกผึ้งกับต้นใบอันแผ่นผึ้งค่ะ แล้วก็อันนี้ก็มะฮุงเนาะค่ะเนาะบ้านเชียงคานเอิ้นมะฮุงค่ะมะฮุง อันนี้ก็ใบตองค่ะ ที่เห็นค่ะผาสาทลอยเคราะห์เนาะค่ะ คือมาจากอันความเชื่อของตาทวด ที่เพิ่นได้รักษาคนมาทางอำเภอสมัยแต่ก่อนค่ะ มันบ่มีแพทย์บ่มีแพทย์รักษาค่ะ เล็กๆน้อยๆก็เพิ่นก็ใช้ตัวนี้เพิ่นก็มาหาตาค่ะ ตาก็จะรู้ค่ะ พอรู้แล้วเพิ่นก็จะแก้ให้ก็มาเฮ็ดผาสาทลอยเคราะห์นี่แหละมา มาเฮ็ดสู้ก็มาเฮ็ดดอกผึ้งมาเฮ็ดกระทงเอง มาเฮ็ดแล้วก็เอาเล็บเอาผมสู้ใส่ แล้วเราก็เพิ่นก็จะสวดของเพิ่นให้คือผามสวด นี่แหละค่ะเราก็คาถาที่เพิ่นผามสวด เอาสวดให้เสร็จแล้วเราก็ให้เอาแต่ก่อนบ่ได้เอาลงน้ำโขงค่ะ เอาตั้งไว้กำแพงวัดเพราะว่ามันบ่ได้สะดวกสบายคือทุกมื้อนี้ค่ะน้ำโขง
เชียงคานอยู่ติดแม่น้ำโขง อาหารหลายอย่างจึงได้วัตถุดิบมาจากแม่น้ำโขง ทั้งกุ้งและปลา
จุ่มนัว แจ่วฮ้อน ซี้นะค่ะ ก็แล้วแต่นักท่องเที่ยวสิ อ่า อยากกินเด้อค่ะ ก็มีหลากหลายเมนูค่ะ จะมีร้านม้ง อ่า ซอยสิบค่ะ กับซอยเก้าสิเป็น อ่า แถวฮักนางเด้อค่ะ
สำหรับงานฝีมือนั้นมีกลุ่มเย็บผ้า ซึ่งนำผ้าขาวม้าจากหลายแห่งมาตัดเป็นชุด กระโปรง กางเกง จำหน่ายเป็นสินค้าส่งออกขาย ทั้งต่างจังหวัดและจำหน่ายในเชียงคาน ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมซื้อหากันมากทีเดียว งานฝีมืออย่างหนึ่ง ซึ่งทำชื่อเสียงให้เชียงคานเป็นที่รู้จักมานานปี ก่อนที่จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างปัจจุบัน คือการทำผ้าห่มนวมด้วยฝ้ายที่ปลูกเองซึ่งปัจจุบันได้พัฒนาวิธีการทำและมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา และยังเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยว รวมถึงผู้ที่ติดใจผ้าห่มนวมแบบเดิมมาแต่กี้แต่ก่อน
เก้าสิบ ราคา หกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ พร้อมใช้ได้เลย
มาเยี่ยมยามเชียงคาน ลอยผาสาด ล่องเรือ กินอาหารพื้นบ้านริมโขง ชมการทำผ้าห่มนวม
ก็ขอขอบคุณเด้อค่ะที่มาฟังในวันนี้ค่ะ ขอ อ่า เชิญชวนนักท่องเที่ยวซุผู้ซุคนเด้อค่ะ มาเที่ยวชมเมืองเชียงคานของเราค่ะ สวัสดีค่ะ